800 บาท แล้วก็เครื่องทำน้ำเย็นอีก2หัวจ่ายอีก1เครื่องมอบให้กับโรงเรียนบ้านโพชัน เพื่อใช้ใน ให้กับนักเรียนรุ่นลูกๆหลานๆ ได้ใช้ดื่มน้ำเย็นกันนะครับ ก็ถามว่าความรู้สึกวันนี้ผม มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจนะครับ ที่ได้มีโอกาสได้มากลับมาร่วม กิจกรรม ในส่วนของ การสมทบทุนทำบุญพระป่างานมุทิตาจิตของท่านคุณครูอนงค์ รอเสนาครับ ซึ่งรักษาการผู้อำนวยการแล้วก็ต่อมา ก็มีผู้อำนวยการคนใหม่เข้ามาพอดีครับ ก็ในช่วงที่มันยังว่างอยู่ก็ท่านก็เป็นผู้บริหารในนามของผู้อำนวยการรออยู่จนกว่าท่านอดีตประพลผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพชันคนใหม่ ก็ได้มาในตำแหน่งของท่านนะครับ ที่นี่เป็นตัวจริงของโรงเรียนบ้านโพชันของเราครับ ก็ ทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่กับพ่อแม่พี่น้องบ้านโพชันของเราที่ให้ความร่วมมือ ให้การ สนับสนุนสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน ท่านดร.สมัยขันแข็งเพื่อนผมครับที่เป็นครูอาจารย์ที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ ภรรยาของท่านก็คุณครูละไมขันแข็งด้วย เพื่อนผมท่านผู้ใหญ่บ้านสนิทโพสิงห์ด้วยครับลืมไม่ได้ครับคนนี้ ครับผมอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามแล้วก็กรรมการศึกษาก็มีนะครับชวีวันคำพลงามไม่ทราบว่าเพื่อนผมไปอยู่ไหนไม่รู้ อาจจะต้อนรับดูแลเพื่อนฝูงอยู่ครับ อดีตกำนันด้วยอดีตกำนัน ดารุรักษ์ไม่เรื่องอันนี้รุ่นเดียวกันครับ2510เหมือนกันก็มาร่วมงานด้วย แล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเพื่อนผมอีกขอกล่าวนามเขาหน่อยครับไพฑูรย์ชัยธงรักพ่อครัวครับ คนนี้ขาดไม่ได้เลย กับข้าวลาบก้อยต่างๆต้องยกให้เขาครับตอนนี้กำลังคนก้อยอยู่ครับเห็นอยู่ครับคุณ ประจักษ์โพธิสาไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ครับประจักษ์โพธิสา แล้วก็ลืมไม่ได้ก็คือเจ้ามือใหญ่อีกคนครับ ณัฐกัญญาราชนุวงศ์ รถแห่ก็เป็นเพื่อนผมครับเขาสนับสนุนมาครับจ้างมา 30,000 บริจาคให้โรงเรียนอีก 5,000 บาทเพื่อนผมคนนี้ลืมไม่ได้ครับถึงตัวเขาไม่มาเขาก็ฝากมาทำเงินทำบุญทำงานทำทาน งานทุกอย่าง อยู่ที่วัดที่วาที่โรงเรียนนี่สนับสนุนหมดครับเพื่อนแกมผมสุดยอด สมัยจันทไทยใช่ไหม คุณต้อยไม่อยู่ครับอยู่ต่างประเทศมาไม่ได้ก็ส่งเงินมาทำบุญร่วมกับเพื่อนอยู่ 3,000 บาท แล้วก็ไอ้รังสรรค์โพต้าอีกไอ้นักมวยไอ้คมเพชรไม่รู้มันหลบหน้าไปไหนไม่รู้ ครับผมก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับท่านอาจารย์สนั่นสมสาท่านอาจารย์ปัญญาพลชื่นชมที่มีส่วนทุกคนนะครับท่านอาจารย์ชาติชาย รอเสนาก็เป็นญาติผมนะครับเป็นปู่เป็นญาติผม เป็นช่างภาพด้วยครับ ลืมไม่ได้เลยครับตระกูลรอเสนาก็ผมก็เป็นหลานปู่นิรัตน์รอเสนาสมัยผมเป็นนักเรียนผมยังจำได้ว่าผมดื้อผมมึนหน่อยผมเป็นมึนไม่พูดนะครับผมมึนแล้วผมเอาจริงนะ บอกว่ามึงทำอะไรไม่ถูก บักผ้ามาเอาผมตีเขาอีกแล้ววะ ก็มันกวนผมก่อนนี่ ผมเป็นเด็กน้อยผมรู้แล้วครับมึงกวนกูก่อนบอกกูตีเลยนะมึงมาผู้น้อยบอกนั่นผมไม่ยอมผู้ใดล่ะ ครับผมอันนี้พูดเรื่องอดีตเฉยๆนะครับมันผ่านมาแล้วแต่ว่ามันก็สร้าง มันเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงกระตุ้น อย่างที่ท่านทุ่งพานุรอเสนาแต่ก่อนท่านเป็นโรงเรียนประธานนักเรียนโรงเรียนขอวิทยาคารผมยังทันท่านอยู่นะครับ ทุ่งพานุรอเสนาเนี่ย ผมก็เป็นรุ่นน้องผมก็เป็นไปอยู่วัดไปเป็นเด็กวัดน้ำท่วมบ้านเราในทางขาดสมัยน้ำแก่งมาเนี่ย พอไปอยู่วัดสะโบดเผาใต้เป็นสังกะรีวัดไปเรียนโรงเรียนบ้านขวาว ท่านทุ่งพานุรอเสนาก็เป็นประธานนักเรียนโรงเรียนขวาว ท่านก็จะไปพูดหาเสียงอะไรเนี่ยผมก็จำได้อยู่ประโยคนึงเวลาท่านพูดหาเสียงอะไรบอกว่า มันมีแรงกระตุ้นที่จะให้ผมมาเป็นประธานนักเรียนเพื่อจะ เป็นปากเป็นเสียงหรือว่าบริหารโรงเรียนในนามของประธานนักเรียนโรงเรียนขอวิทยาคาร มันก็เป็นสิ่งที่เราเคยอยู่ด้วยกันมาครับตรงนั้นแต่ว่าท่านอาจจะจำผมไม่ได้หรอก ผมก็ไม่เคยลืมบุญคุณครับผมเป็นเด็กวัดบ้านขอนี่เพื่อนผมบ้านขอก็เยอะแยะ หลายๆท่านนะยังได้ดีได้ดับได้ดีก็หลายคนท่านปลัดสุปจันทร์พุทธชาติเป็นถึงผู้พิพากษาก็มีรุ่นผม ครับผมก็ขอกล่าวแค่นี้ก็เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่บ้านเพื่อนผมกล่าวอะไรสักนิดหนึ่งครับขอบคุณมากครับ
ครับขอเชิญท่านผอ.กล่าวขอบคุณและก็ท่านสนิทถึงจะ ร้องเพลงอวยพร ครับขอบคุณนะครับ
ครับ ก็ต้องขอบคุณท่านสารวัตรนะครับ ขอบคุณอีพออีน้องนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวบ้านโพชัน พ่อบ้านพ่อเมืองคณะกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการที่ปรึกษาประจำโรงเรียนบ้านโพชัน ขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโพชันนะครับ พี่ป้านาอาอีพ่ออีแม่นะครับปู่ย่าตายายและเหนือสิ่งอื่นใดครับขอบคุณคณะศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านโพชันทุกรุ่นทุกท่านครับซึ่งงานมื้อนี้เฮาจัดขึ้นเพื่อคุณแม่อนงค์ รอเสนานะครับ ผมมีภาระใจอยู่กับพี่วันชัยรอเสนาอยู่คำหนึ่งที่เพื่อนบอกครับผมว่าผอ.เจ้าง่ายไปบ้านโพชันไปจัดงานเกษียณให้แม่นงแน่ว่าสันว่า นะครับผมก็ได้ตบปากรับคำเพิ่นไว้เพราะผมเป็นคนง่ายๆคนใจง่ายครับอย่างเดียว บ่ได้คืออีหยังครับอย่างเดียวเลย บานรับปากเพิ่นแล้วฟ้าโธ มาเจ้างานสร้างให้ข่อยคักเนี่ย เรื่องโควิดเรื่องพ่อลอกปอกงานนี้เกิดขึ้นได้ใช้เวลาแค่เดือนกว่าๆนะครับในการเตรียมงาน วันนี้ ผลสำเร็จจากการที่เราร่วมแรงร่วมใจกัน เป็นสิ่งที่ ถ้าเป็นสายของวัยรุ่นหน่อยก็บอกว่าวันนี้ใช้เข็มขัดสองเส้น เส้นหนึ่งคาดไม่ถึง อีกเส้นหนึ่งเกินคาดครับ